เมนูต่อมาค่ะแหนมเนืองมาแล้ว อันนี้ไข่ก็อร่อยอืม
เจ๊หนูขอนั่งดูได้ไหมหนูอิ่ม
ฮะ
กินกิน ร้านนี้มาเป็นอย่างนี้เลยแต่ก่อนเขาไม่ทำอย่างนี้นะ
อร่อย
คือแบบออก จะได้นั่นมาก
ไม่รู้
เลยค่ะ
ขนมจีนก็เอาอะไรตัดตัด
อือหือ
เดี๋ยวทำให้ ขนมจีนก็ต้องตัด
เนี่ยขนมจีนจะต้องตัดไม่งั้นมันจะกินยาก
มาเดี๋ยวจะหยิบให้ดู
โอ๊ย ถ้าอยากกินชาบูที่ใช้ได้โอเคเนี่ยตรงนี้เลยชาบูเต็มโต๊ะใช่
ชาบูใช่ไหมอืม
แล้วตรงนี้ก็เฮียเปียวก็อร่อย
อือหือ
แล้วตอนกลางวันมีร้าน ขนมจีบอาหารจีนอ่ะอร่อยด้วยร้านเนี้ยร้านขนมจีบื
อ่าฮะ อ ม
แถวเนี้ยแหล่งกินเลย
ก็จะมีกระเทียม แตงกวา
แล้วเลยไปเนี้ยข้างแบงค์ชาติมันจะมีร้านกาแฟอร่อยดับเบิลช็อต
อ่า
ขนมก็อร่อย
อะไรนะ อ่า กล้วยดิบ
พี่ว่าวันนั้นพาพี่บีมากินหรือยังว่าดับเบิลช็อตยังใช่ไหม
มะม่วง แล้วก็
หรือผัก
พริกค่ะ
ยกไปทั้งชิ้นเลย
หมดไปชิ้นหนึ่งแล้วก็ไปหาเล่นที่หนึ่ง
ไปแบ่งเอา
ค่ะ ปากดิฉันเล็กค่ะ ฉันตักมาสักคำเบอเริ่มเลย จะหมดไหมเนี่ย
ปากพี่นี่ใหญ่
เขาบอกว่า
ว่า
อะไรนะกินอาหารเวียดนามอย่าไปกินกับแฟนนะ
โอ้ยหนูไม่
ใช
มันไม่
สน
่
หนูไม่สน
<laughs> มันต้องอาปากกว้าง
มันบอกมันบางทีมันถามเนาะตอนไปกับผู้ชายมันถามบอกไม่อายเหรอ
เขายังอัดคลิปวิดีโออยู่นะ
ไม่อัดก็อัดไม่เป็นไรเราไม่อาย
โอ๊ยตายแล้วเจ๊ เข้าปากไม่ได้
เขาไม่อายเพราะว่าเขาปากกว้าง
อืมอืมอืม อืม
ผักอันเนี้ยชอบกินผักอันเนี้ย
อืม
ผักไผ่ผักแพรว
ผักแคล
แต่บ้านพี่เรียกผักไผ่
อืม อืม
ใบชะพู ชอบกินใบชะพู
อืม
ไม่ใช้หรอกช้อนใช้มือค่ะ
ผักเพรา ใบชะพู
ล้างแล้ว
แล้วก็
สะระแหน่
สาระแหน่
มีสะระแหน่ด้วยเหรอ
กินตามไปทีหลัง
มีสะระแหน่ด้วยเหรอ
อืม
ไม่สะระแหน่
มันรสมากกับคุณ
หนูไม่ใช้หรอก ช้อนอ่ะใช้มือเลย
อืม อร่อย เดี๋ยวไปดูเมนูต่อไปนะคะ เดี๋ยว
อ่ะช้อน
เอาปากหม้อให้หมด
เมนูต่อมาค่ะ
เจ๊เอาใส่ด้วยกันก็ได้
อร่อยอ่ะ
ไม่แล้วอ่ะเพราะมันเล็กอ่ะ
ขอโต๊ะได้ไหม
อันนี้คืออะไรนะ
เส้นหมี่หมูย่าง
เส้นหมี่หมูย่างค่ะ
มันจะไว้ตรงไหนอ่ะ
หมดหรือยังหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
เอาโอเค
เดี๋ยว
ไว้ตรงไหนอ่ะ
หยุดวิดีโอนี้ก่อน